สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาต่อด้วยการหาคำตอบของทฤษฎีพีทาโกรัสนะคะ หาตัวเลขที่แสดงด้านความยาวที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จากสูตรทฤษฎีพีทาโกรัสก็คือ c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองโดยที่ c คือด้านตรงข้ามของมุมฉาก ก่อนอื่นนักเรียนต้องรู้ก่อนคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูเลยอันนี้ข้อที่1นะคะ อยู่ในหน้า 39 นะคะ ข้อที่1 คืออันนี้คือ มุมฉากของเรา มุมฉากแสดงว่าด้านตรงข้ามของมุมฉากก็คือ c ยกกำลังสองนะคะ ดังนั้นด้านตรงข้ามของมุมฉากของเรายังไม่มีตัวเลขใด แสดงว่าสิ่งที่เราต้องหาคือด้านนี้ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าวิธีทำข้อที่1นะคะ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัส c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองดังนั้นอันนี้ตรงตามสูตรเลย เพราะว่า c คือตรงด้านตรงข้ามมุมฉาก ดังนั้นนักเรียนไม่ต้องจัดรูปสมการใดๆ ดังนั้น c ยกกำลังสองก็คงไว้เหมือนเดิม เท่ากับ a ยกกำ a เราให้เป็น 15 หรือ 20 ก็ได้ตัวใดตัวหนึ่ง เพราะว่าการบวกมีสมบัติการสลับที่กันได้ เราจะบวกตัวไหนก่อนก็ยังมีค่าเท่าเดิม ดังนั้นครูให้ a เท่ากับ 15 เราก็จะได้เป็น 15 ยกกำลังสองบวกด้วย b ดังนั้น b ก็คือ 20 ก็เป็น 20 ยกกำลังสอง บรรทัดต่อไปเราก็คงตัวแปรไว้ที่เราต้องการหา เราก็มาหาค่าเลขยกกำลังสองทั้งสองตัวนะคะ ดังนั้น 15 ยกกำลังสอง 15 ยกกำลังสอง วิธีการหาเลขยกกำลังคือ นักเรียน ตั้งคูณ 2 ครั้ง คือ 15 คูณ 15 หรือใช้เครื่องคิดเลขก็ได้ หรือมีตารางเทียบเลขยกกำลังอยู่ ทีนี้คุณครูจะหาให้เลยนะคะ 15 ยกกำลังสองก็จะได้เป็น 225 บวกด้วย 20 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 400 ดังนั้น c ยกกำลังสอง ต่อมานักเรียนก็เอา 225 บวกด้วย 400 คำตอบที่ได้คือ 625 นะคะ แต่อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบเพราะนะคะ เพราะเราต้องการ c เดียว แต่อันนี้มันมีกี่ c เอ่ย มันมี 2c นะคะ ดังนั้น c เดียวก็จะเท่ากับรากที่2ของ 625 กับลบรากที่2ของ 625 นักเรียนไม่ต้องห่วงนะคะ เพียงแค่นักเรียนรู้ว่ารากที่2เนี่ยถึงจะเป็นลบเป็นบวกก็ผลสุดท้ายก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นอะไรคูณกันแล้วได้ 625 นักเรียนก็สามารถเทียบตารางที่คุณครูส่งไปให้ดูได้นะคะ คำตอบที่ได้ก็คือ 25 นะคะ 25 คูณ 25 ได้ 625 นะคะ นี่คือคำตอบเสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 1 ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ อันนี้มันตรงตามสูตร มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมาย ทีนี้ มาดูข้อต่อไป ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ข้อที่ 2 นี้นักเรียนสังเกตดูโจทย์นะคะ ข้อที่ 2 อันนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉาก เอาขออภัยอันนี้คือมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากมันมีอะไรแล้ว มันมีตัวเลขแล้ว สิ่งที่นักเรียนหาคือด้านนี้ ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นสูตรของมันก็จะใช้สูตรเดิม แต่สิ่งที่จะเปลี่ยนไปคือการจัดรูปแบบเรามาดูกันเลย ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เราก็ใช้แบบเดิมค่ะ จากสูตรทฤษฎีพีทาโกรัส c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองแสดงว่าด้านตรงข้ามมุมฉากของเราจะแทนด้วยอะไรคะ แทนด้วย c ดังนั้นก็กลายเป็น 26 ยกกำลังสองเท่ากับ อะไรดี เท่ากับ 10 ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ข้อ 2 กับข้อที่ 1 จะต่างกัน เพราะว่าลักษณะการหาด้านตรงนี้จะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วนนี้จะเป็นด้านชิดมุมฉากนะคะ มันก็เลยจะเปลี่ยนสูตร เปลี่ยนจัดสมการเล็กน้อย ก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาจัดสมการเราต้องมาหาค่าก่อน 26 เราจัดสมการเลยก็ได้เนาะ จัดสมการเลยดีกว่า เราต้องเอาตัวแปรมาไว้ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายมือนะคะ เราต้องเอาตัวแปรมาไว้ฝั่งซ้ายมือ ตัวแปรของเราก็คือ b ดังนั้นเป็น b ยกกำลังสองเท่ากับ นักเรียนต้องระวังว่า ระหว่าง 26 กับ 10 เวลามันยกกำลังสองอะไรจะมากกว่ากัน นักเรียนเอาตัวมากเป็นตัวตั้ง ดังนั้นก็เอา 26 ยกกำลังสองลบด้วย 10 ยกกำลังสอง ง่ายมากเลยการจัดสมการนะคะ ใช้ความเท่ากันนะคะ ความเท่ากันจากนี้มาเป็นบวกมันก็จะกลายเป็นลบ คือตรงข้ามนั่นเอง ทีนี้เราก็มาแทนค่าเลขยกกำลังสอง 26 ยกกำลังสองก็จะได้ 676 ลบด้วย 10 ยกกำลังสองก็เพิ่ม 0 ไปอีก 1 ตัวก็กลายเป็น 100 26 ลบ ขออภัยค่ะ 676 ลบ 10 ลบ 100 ก็จะเท่ากับ 576 ต่อไปเราหา b เดียว เราก็จะได้เป็นรากที่2ของ 576 กับลบ 576 นะคะ ดังนั้นอะไรยกกำลังสองแล้วได้ 576 นะคะคำตอบก็คือ 24 นะคะ นี่คือคำตอบ แสดงว่าด้านอันนี้ก็คือตอบเท่าไหร่คะ ตอบ 24 นักเรียนต้องแสดงวิธีทำในทุกข้อด้วยนะคะ ทีนี้มาดูข้อต่อไป ข้อที่ 3 นี้นักเรียนก็หาด้านนี้ แสดงว่านี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากมันมีตัวเลขแล้วก็ทำคล้ายข้อที่2นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ข้อที่ 4 ก็เหมือนกัน ด้านตรงข้ามมุมฉากมีแล้วหาอีกด้านหนึ่งก็จะทำลักษณะเหมือนข้อ2นะคะ คุณครูจะหาข้อที่มันต่างจากเพื่อน ทีนี้อันนี้มาดู เลขทศนิยม เลขทศนิยมในข้อ 5 จะทำลักษณะเหมือนข้อ 2 แต่มันจะเพิ่มเป็นทศนิยม ทศนิยมก็ไม่ยากนะคะ เวลานักเรียนหาคุณครูจะลองทำให้ดูเวลาหาทศนิยม 2.9 เวลาทศนิยมครูย้ำตลอดว่าต้องใส่วงเล็บแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองนั่นหมายความว่า 2.9 คูณกันอยู่กี่ครั้ง คูณกันอยู่ 2 ครั้งค่ะ เวลานักเรียนหาเวลาคิดนะคะ เวลาคิดให้เรียนเอา 29 คูณกัน 2 ครั้ง ถ้าไม่มีเครื่องคิดเลข แล้วต้องตอบเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง คำตอบต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ เพราะว่า 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่ง คำตอบจะเป็น 2 ตำแหน่งเสมอ อันนี้คือวิธีการคิดนะคะ ดังนั้น 29 คูณ 29 คำตอบก็คือ 841 นะคะ 841 แต่เวลาตอบนักเรียนต้องระวัง ต้องตอบเป็นอะไรเอ่ย ต้องตอบเป็นทศนิยม คำตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งก็นับ 1 2 ใส่จุด นี่คือคำตอบ 22.9 ทั้งหมดยกกำลัง 2 คำตอบคือ 8.41 นะคะ ที่ลองมาดูเลยเมื่อกี้คุณครูพาทำไปแล้ว อันนี้ทำเหมือนลักษณะข้อ 2 นะคะ แต่เพียงมันเป็นทศนิยมเพิ่มเข้ามาเฉยๆ ก็วิธีทำจากสูตร c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากมันมีตัวเลขแล้วก็คือ 29 ขออภัย 2.9 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ a เราให้เป็น อะไรก็ได้เอา a เป็น 2 ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองดังนั้นเราจัด รูปของสมการใหม่ให้เอาสิ่งที่เราจะหามาไว้ซ้ายมือดังนั้นเป็น b ยกกำลังสองเท่ากับ อันนี้อะไรมากกว่ากัน 2.9 เราก็จะได้เป็น 2.9 ทั้งหมดยกกำลังสองลบด้วย 2 ยกกำลังสอง นะคะ ต่อไป เราก็หาว่า 2.9 ยกกำลังสองเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่นะคะ แล้วที่เราหากันได้ 8.41 ลบด้วย 2 ยกกำลังสอง 2 คูณกัน 2 ครั้งก็ได้ 4 ดังนั้น b เท่ากับ b ยกกำลังสองเท่ากับ 2 นี้มาลบกัน เวลาลบทศนิยมน่าจะทำเป็นอยู่มั้ง อันนี้นะคะ เวลาลบทศนิยม 8.41 ลบ 4.00 ง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็นเท่าเดิมใส่จุด อันนี้ก็ 4 ลบ 8 ก็จะเหลือ 4 ดังนั้นคำตอบคือ 4.41 4.41 ต่อไปทำยังไง ก็ทำให้เหลือ b เดียว b เดียวเท่ากับรากที่ 2 4.41 กับลบ รากที่ 2 4.41 ทีนี้เรามาหาว่า อะไร อันนี้ก็ทำเหมือนทศนิยมเวลาคิดนะคะ เวลาคิดนักเรียนก็เอาตัวเลขอะไรมาคิด เอา 4.41 คิดเป็น 441 อะไรยกกำลังสองเราได้ 441 นักเรียนสามารถเทียบตารางได้เลยนะคะ แล้วทีนี้เวลาตอบมันเป็นการ หาคำตอบ ดังนั้นคำตอบก็จะเป็นทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียว เพราะมันเป็นการหารนะคะ ทีนี้คำตอบก็คือ 21 ดังนั้นทศนิยมกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งก็เป็น 2.1 หน่วย ดังนั้น ด้านตัวนี้คำตอบก็คือ 2.1 หน่วย คุณครูไม่ให้นักเรียนเขียนอย่างนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนแสดงวิธีทำแบบนี้ โอเคนะคะ อันนี้คือจบข้อ 5 ไปแล้ว ทีนี้มาดูข้ออื่นสิ ข้อนี้ อันนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ อุ๊ยขออภัย อันนี้ก็จะทำเหมือนกัน ถ้ามันเป็น อย่างนี้ล่ะ เป็นอย่างนี้ก็เอาเลข 13 ยกกำลังสอง เอา 12 ยกกำลังสองนะคะ ส่วนใหญ่มันจะไม่ตรงสูตร อันนี้ก็จะเป็นทศนิยม อันนี้ก็จะเป็นทศนิยมนะคะได้ อันนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนี้ตามสูตรเลยไม่ต้องไปจัดรูปอะไรนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อ 11 ตัวเลขน้อยๆแต่นักเรียนจะงงเพราะว่าเวลาไปหารากที่2มันจะหาไม่ได้ถ้าหาไม่ได้ให้นักเรียนติด รากไว้อย่างนั้นนะคะให้นักเรียนติดรากไว้อย่างนั้นเลยนะคะ มาดูข้อนี้ ข้อนี้คือด้านตรงข้ามมุมฉากมีแล้วแสดงว่าเราต้องจัดรูปใหม่ก็จะเป็นข้อ 11 จากสูตร c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง c ของเรามีค่าเท่ากับ3ยกกำลังสอง เท่ากับ คุณครูให้ a เป็น2ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือ b ยกกำลังสอง เราต้องหาคือ b ยกกำลังสองนะคะ ต่อไปเราจัดรูปใหม่เราเอา b มาอยู่ซ้ายมือสุดก็จะได้เป็น b ยกกำลังสองเท่ากับ3ยกกำลังสองลบด้วย2ยกกำลังสองนี่คือการจัดรูปใหม่จากบวกจะกลายเป็นลบนะคะทีนี้นักเรียนก็มาหาว่า3ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่3 3เป็น9 2ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่2 2เป็น4ดังนั้น9ลบ4มีค่าเท่ากับ5แต่นักเรียนไปดูในตาราง อะไรคูณกัน2ครั้งได้5มันจะไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนเวลาตอบ นี่คือคำตอบของเขาเวลาหารากที่2ไม่เจอนักเรียนก็ต้องใส่รากไว้อย่างนั้นเลยค่ะไม่ต้องทำเป็นทศนิยมอะไรนะคะใส่รากแค่นี้ค่ะเสร็จเรียบร้อย ทีนี้มาดูข้อที่แปลกๆอีกข้อสุดท้ายเลย ข้อที่12นะคะ ข้อที่12นี้ อันนี้มันไม่ตรงตามสูตรนะคะดังนั้นด้านตรงข้ามของ อันนี้คือ 4ครูจะทำยังไง นักเรียนเห็นรูปอยู่เนาะ อันนี้ เราก็ข้อ12นะคะ จาก c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง c ด้านตรงข้ามมุมฉากอันนี้คือมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากคือเลข4แล้วก็จะได้เป็น4ยกกำลังสองเท่ากับ รากที่2ของ7บวกด้วย b ยกกำลังสองนะคะสิ่งที่เราหาก็คือ b ดังนั้นเราก็จัดรูปสมการใหม่เอา b มาไว้ฝั่งซ้ายมือสุดก็จะได้เป็น b ยกกำลังสองเท่ากับ 4ยกกำลังสองลบ รากที่2ของ7ทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้ครูขออภัยนะคะลืมยกกำลังสอง <laughs> ขออภัยค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนก็หาว่านักเรียนคงไม่มีปัญหาอะไร4ยกกำลังสอง 4 4ก็ได้16แต่อันนี้คำตอบคือเท่าไหร่ ง่ายมากเลยค่ะ กำลังสองตัดรากที่2คำตอบก็คือเลข7ก็คือลบ7ดังนั้น16ลบ7 b กำลังสอง16ลบ7ก็เหลือ9นะคะดังนั้น b เดียวก็จะได้รากที่2ของ9กับลบรากที่2ของ9อะไรคูณกัน2ครั้งแล้วได้9ก็3คูณ3เท่ากับ9เราก็เอามาแค่ตัวเดียว ดังนั้นด้านตรงข้ามโอ้ขออภัยค่ะด้านข้างมุมฉากอันนี้ก็คือ ข้อไหนคะก็คือ3เวลานักเรียนทำนักเรียนต้อง เขียนการแสดงวิธีทำอย่างนี้นะคะ คุณครูขอจบ การ แสดงวิธีทำในการหาคำตอบของ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสไว้แค่นี้เอาไว้เจอกันคราวหน้าสวัสดีค่ะขอให้คุณโชคดี